ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล ผมตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวจะตบด้วยสวิง แล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่น แล้วจึงว่าจะลั่นว่าเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะ
ครับ
สวัสดีครับ โอ้โหนี่ก็เย็นจนจะมืดอยู่เลยนะฮะลูกค้ายังมาออกรถอยู่เลยอ่ะ
อ่าวัน นะครับ ใช
โอ้โหอ่อกกันรัวๆเลยครับเดือนนี้นี่ขนาดเพิ่งต้นเดือนนะนะโอ้โหแต่วันนี้ลูกค้า
ออกกันลุน ใช่ครับ
เออเมื่อกี้จับรางวัลแล้วเดี๋ยวต้องมอบรางวัลให้ลูกค้านิดนึงนะฮะ
อ่านะครับ
ครับ
ครับ
มาอยู่กับน้องพิมก่อน
อ่า
พรุ่งนี้กี่คันเลย
ครับ พรุ่งนี้น่าจะสักห้าหกคันครับ นะเราเต็นท์เราใช่เต็นท์เราปล่อยแบบตั้งแต่เช้าเย็นๆอยู่แล้วนะครับ
ได้ไป
อ่าครับ
ได้อะไรเอ่ย
เป็นครีมบำรุงผิวนะฮะลูกค้าก็หน้าตาดีอยู่แล้วแล้วไปเจอครีมบำรุงผิวอีก โอเคลูกค้าพอใจมากเลยนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นของของขวัญของรางวัลที่ลูกค้าได้จับได้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่านะครับวันนี้ลูกค้าก็มาออกมิตซูบิชิมิราจนะครับอ่ะ
ก็ เลขใหม่เท่าไหร่
เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สี่พัน โลเท่านั้นเอง
เฮ้ยโมเปล่า
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวพามาชมเลย
อ่าฮะ อ่าโอเค สวยจริงครับคันนี้สวยจริงนะครับ
นะครับ อ่า
เลขไมล์น้อยจริง ก็คือระยะระยะเลขไมล์เนี่ยยัง ยังไม่ได้เข้าศูนย์นะฮะเพราะมันต้องเข้าศูนย์ที่หมื่นโลนะครับ
อ่า ใช่ลองเข้าสู่นี้หมื่นโล
นะฮะ นะฮะ ไมล์น้อยครับไมล์แท้ๆเลยครับ
จัด
ครับสวย เขาเรียกว่า เอ่อถ้าภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าสวยจัดนะฮะเออสวยจัดครับ
ใช่สวยจัดนะครับ
ก็คันนี้นะครับเอ่อลูกค้าเรื่องอาชีพของลูกค้านะฮะลูกค้าก็คือค้าขายขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด เสื้อผ้าก็ร้านเล็กๆนะครับนะฮะขายของตามตลาดนัดนะครับก็ทำสัญญาเห็นว่าเอ่อเซ็นสัญญาวันนี้รุ่งขึ้นรุ่งขึ้นเย็นๆตอนช่วงเย็นก็ผลอนุมัติก็ออกแล้วนะฮะไม่ยุ่งยากเลยคันนี้ไม่ต้องดาวครับฟรีดาวครับฟรีค่าใช้จ่ายคือที่นี่มันจะฟรีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับออกรถก็คำว่าฟรีดาวก็ ศูนย์บาทเลยออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ
ลูกค้าดูมาจากช่องทางไหนคะ
ลูกค้าก็คือคือญาติๆเขาอะเคยมาซื้อที่นี่แล้วนะครับก็ก็คือก็ก็เลยตามๆกันมานะครับคันนี้ก็ จำไม่ได้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ของเอ่อในครอบครัวนี้นะครับนะฮะเป็นลูกค้าเก่าอยู่นะครับผม
เราไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมกันนะ
ครับ แล้ววันนี้วันนี้นะครับซอกับเฮีย ส่งรถด้วยตัวเองเลยนะครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็สอก็ถ่ายรูปส่งมอบรถให้ด้วยนะครับคันนี้มันก็จะได้รถ สีแดงดำเบาะก็เป็นแดงดำนะครับ
เป็นรุ่นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นรุ่นพิเศษรุ่นท็อปเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้โปรพิเศษไปด้วยนะครับก็คือลูกค้ารับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทนะครับ ก็ไปช่วยสับดาวได้ผ่อนถูกลงนะครับ
ฟรีดาวน์
ฟรีดาว
ส่วนลดก็ด้วย
ใช่ครับ
ถือว่าลูกค้าไม่ใช้เงินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ <laughs> นี่ขนาดวันนี้นะฮะช่วงเย็นแล้วมืดจะมืดอยู่แล้วก็จะใกล้จะเลิกงานแล้วลูกค้าก็ยังมารับรถอยู่นะครับวันนี้ก็ออกไปหลายคันตั้งแต่เช้าออกไปสี่คันแล้วครับนะนี่คันที่ห้าแล้วก็พรุ่งนี้มีออกอีกสี่คันนะครับผม
พรุ่งนี้ สี่ถึงห้า คันนะคะคือผ่านแล้วออกเลย
ครับ
ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ลูกค้าก็ยังมาออกรถอยู่นะคะ
ครับ
วันนี้ก็ออกเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ
ครับ
เลขไมล์เพียง สี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ามาซื้อรถคันนี้หลายคันแล้วนะคะ มาซื้อรถที่นี่แบบ หลายคันมากๆแล้วจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ผู้บริหารก็ลงมาดูแลด้วยตัวเองนะคะ มีเลิกออกด้วยผ่านปุ๊บออกปั๊บนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการปล่อยรถกันนะคะ กับเซลล์พี่สามารถนะคะ คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือท็อปเซลล์นะคะ
สนใจคันไหนรุ่นไหนติดต่อสอบถามได้นะครับนะฮะ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล ผมตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง